ครับเราไปดูกันนะฮะว่า แปลงที่ไม่ได้ตีดินกับแปลงตีดินนะน้องเดินนำหน้านะ น้าชัยก็เดินตามหลัง นะเพราะน้องร้องอยากให้น้าชัยร้องเพลงในป่าพริก นะฮะไปขอร้องมาว่าเพลงนี้ชอบ ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้ แปลกใจอะไรกันนี่ หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย ใครกันเรา ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าเธอสวมหุ่นเท่าใด ยินเสียงร้องอย่า จะจะลอยจากข้างใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายเฮาในห้องนอน ใส่ก่อนคุยกันสำราญเต็มที่ ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดประตูลงก่อนเขาคงนอนทับรอพี่ชาย ต้องลาบ้านเช่า ไม่อยากเข้าฟังทางสวรรค์ ช่างแสบสันถ้าน้องดวงแดแม่คนละใจ แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องรองชาย เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจ น่าชายเหลือเกิน ฮะ วันนี้เสียงแหบฮะ <coughs> โอ้โหมีความสุขไหมฮะ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะไปกินข้าวตอนเย็นๆโอ้ยเดินดูพริกนะพริกก็งามงาม ดูฮะเปรียบเทียบนะฮะแปลงนี้ตีไม่ตีดิน แปลงนี้ตีดินนะฮะ สวัสดีครับคุณแม่ขา
จ้าสวัสดีจ้า
เนี่ยคุณแม่ ต้องลาบ้านเช่า
สวยจังเลย
ไม่อยากเข้าฟังทางสวรรค์ ช่างแสบสันถ้าน้องดวงแดแม่คนละใจ แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย
เดี๋ยวแม่เพิ่นแม่เพิ่นเห็นแม่เพิ่นจะ
เจ้าของ รองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจ น่าชายเหลือเกิน โอ้โห งามผิดกันเลยฮะ ฮะเห็นไหมฮะดิน นี่แหละฮะการวางแผนปลูกต้องตีดินให้ละเอียดแล้วก็บำรุงดินน่าจะมีขี้ไก่ด้วยนะฮะเนี่ย
มีบ่ละ
ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
เนี่ยขี้ไก่แน่เลย
มีแค่มีน้อยๆ
เออใช้ได้ เราก็กันแมลงวันทองเอาหน่อย นะฮะขี้ไก่มันใส่ดีอยู่แล้วนะฮะ เออถ้าเป็นขี้คนยิ่งดีใหญ่ฮะ
ใส่ลงไปคำเล็กๆ
<laughs> เออไม่เชื่อลองดูนะฮะโอ้โหมันงามจริงอะน้อง หวัดดีครับคุณน้องขาโอ้โหเย็นนี่เล่นน้ำสบายเลยนะ ป๊าด สวยนะแม่นะแปลงนี้ผิดกันเลยนะน้อง โอ้ย นี่ก็ตีดินนะฮะตรงกลางตาจอบทั้งล้วนๆเลย อือหือ
เจ้าเงินแสน
แปลงนี้จะเอาเงินแสนนะฮะ โอ้โห
สมพรปาก
ดูดิดูดิ โอ้ย นี่แหละมาลืมเอาขวดยามาให้ดูเนาะ ให้ฉีดยาเนี่ย ฮะ มี แปลมาชมหน่อยดิ เอาค่าโปรโมท เดี๋ยวให้ขวดหนึ่งเอา <laughs> เออมีความสุขไหมฮะ อ่า มีความสุขกันเนาะ นี่หลังจากที่เราทำงานประจำเนาะ
จ้ะ
เย็นๆก็ไปเจอครอบครัวนะฮะอ่าแล้วก็มีความสุขมากเลยเล่นน้ำไปด้วยนะฮะทั้งๆที่ว่าวางแป๊บตีสปริงเกอร์ก็จบแล้ว นะคนเราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แบบนี้สนุกกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รดน้ำประชด นะฮะเอาให้ให้คนที่เรารักกลับมาเร็วๆนะฮะ <laughs> ถ้ามึงอยู่ที่ไหนมึงดู YouTube นะชายแล้วมึงต้องกลับมา <laughs> ให้มึงเห็นกูเหนื่อยไหม
อันเรียกอ้อมเนาะหัวหน้านี่ก็เลย
<laughs> ฮะ
แต่แม่นอันอันสนับสนุนดีนะสนอก
เออโหหลายคู่แล้วฮะเป็นร้อยๆเป็นพันๆคู่เลยนะที่ทำงานต่างประเทศแล้วก็กลับมาปลูกพริกให้น้าชัยอ่ะ อยู่ไม่ได้อ่ะน้าชัยไลฟ์สดอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็เมียก็ด่าทุกวัน <laughs> กูเหนื่อยอ่ะ <laughs> กูเหนื่อยมึงรีบมาด่วนเลย นะฮะแล้วก็มาเก็บเงินเก็บทองใช่ไหมฮะ เนี่ยฮะโอ้โหดูดิ นะ นะฮะชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะติดต่อน้าชัยนะฮะแล้วก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำว่าเราจะทำยังไงให้กับภาคอีสานของเรานะฮะที่แล้งและขาดแคลนน้ำด้วยนะฮะบรรยากาศก็ร้อน อ่าพอน้องปรึกษานะฮะชัยก็วางแผนอย่างเงี้ยกับน้องมาเลย นะฮะเป็นการต้อนรับ
บอกให้อย่างไร
ครอบครัวว่าเนี่ยภาคอีสานของเราปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยามเอสได้สบายเลย นะฮะทำแบบนี้ขุดหลุมอย่างนี้ทำแบบง่ายๆนะฮะตังไม่มีก็ใช้รากสายเอานะฮะภาษาตายละซ้ายเอาก็ได้ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านที่บอกว่าอย่าพูดใต้นะฮะ
พี่พี่อยู่จังหวัดไหนคะอยู่พูดใต้เนี่ย
พูดใต้ก็อยู่อ่านครนะ เอ่อทุ่งไอ้นั่นอะบางรูป พี่สาวก็ใช่ใช่ไหม
ไม่น้องสาว น้องสาวไปได้แฟนอยู่พุ่นนะก็เลยว่าอันอันเป็นเมิดนั่นละ
เออ จริง มันมีหลาย มันมีหลายท่านนะฮะที่บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้น้าชัยพูดใต้
อ่า
นะฮะ แล้วไม่ให้น้าชัย
ไม่ไม่เขาเขากลัวพูดใต้เขาฟังไม่ออกไง
เออเอาเขาฟังไม่ออก
เออ มันมันจะไปคนละภาษาไงแต่เราก็ฟังออกกี่หรอก
แต่ เขาบอกการเมืองก็อย่าเอามายุ่งนะฮะอ่าแล้วก็อ่าอะไรนะ อ่าภาษาชาวชนชั้นนะฮะน้าชัยไม่อยากให้ทุกท่านได้แยกอ่าในในชนชั้นอะไรต่างๆเพราะเราเกิดมาในโลกใบนี้เนี่ยเราจะเกิดตรงไหนนะฮะอยู่ชั้นชนใดนะฮะเราก็คือมนุษย์ด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วทุกศาสตร์ศาสนาและพระมหากษัตริย์ก็คนเดียวกันนะฮะก็ถือว่าเรารักกันนะดังที่พ่อสอนไว้ก็คือแบ่งปันกันนะฮะไม่ว่าจะอยู่เป็นชนชั้นไหนนะฮะชาวเผ่าใดหรือภาคใดนะฮะเราก็คือคนไทยด้วยกันหรือศาสนาใดเราก็ทำให้เป็นคนดีเช่นกันให้ชัยอยากให้คิดมองและตรงนี้ว่าเราร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันทำให้ทุกคนไม่ติดยาเสพติดไม่เล่นการพนันไม่กินเหล้าเมายาเฮฮาเสียอนาคต ทำตัวอย่างให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้อ่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นะฮะนั่นคือสิ่งที่อ่าน้าชัยได้ตรงนี้ก็คือไม่ต้องแบ่งชั้นวรรณะนะฮะแล้วก็ไม่ต้องแบ่งชั้นศาสนาแล้วก็ไม่ต้องแบ่งชั้นใดๆทั้งสิ้นเพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ด้วยกันโดยทั้งสิ้นโลกใบนี้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ ไม่ว่าท่านจะเกิดเป็นอะไร นะฮะอยู่ที่ใจท่านว่าแบ่ง ซึ่งกันและกันในทุกเรื่องราวในการเกิดครั้งหนึ่งในภพนี้เพราะฉะนั้นและภาพเหล่านี้ที่น้าชัยได้เห็นเนี่ยให้อยากจะรู้ว่าภาคอีสานก็ปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยามได้ถึงแล้งยังไงก็ทำได้อ่ะเรามาดูกันครับว่าพริกแปลงนี้นะฮะกับดิน ที่ตีกับไม่ตีนะฮะแล้วก็บำรุงปรุงก่อนปลูกใช่ไหมน้อง อ่าเห็นไหมฮะตรงนี้งามปึ๊ดเลยฮะ โน่คุณพ่ออยู่นู่นนะฮะโว้ยโวยทำไมมึงไม่มาหากูทักทีไอ้ชัย
แล้วเฮาวานอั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 น
<laughs> มึงโม้อยู่ได้
ที่ว่าภาพก่อนสิบ่ได้บ่
อ่าเรามาดูกันฮะสิ่งที่ดีๆ
ที่ว่า
คืออะไร
เอายกขึ้น
ตัวนี้ใช่ไหมฮะคุณน้อง ฉีดนี่มาโดยตลอดเลยไหม โอ้แอร์สิเค นะฮะแอร์สิกเอส นะฮะแล้วก็อะไรนะ เออเอาใกล้ๆหน่อยเอามาตรงนี้หน่อยนี่โอ้โหงามมากเลยเนี่ยโอ้โหนางแบบทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืมนี่ นี่ละนางแบบนี้สิปลูกพริกให้เบิ่ง
สาม เออฮะอ่า
เอา
อย่าธรรมดานะฮะ นี่อะไรฮะเนี่ย แอร์สิเค ยากันป้องกันเชื้อราดอกโรดอกร่วงนะฮะคนเน่ารากเน่าแต่ไม่มีรากเน่ามีต้นเดียวนั่นแหละ นะนี่ไอ้นี่ตัวเร่งรากไอ้ที่ว่าต้านไวรัสตั้งแต่เล็กใช่ไหม
อืม
ตัวนี้ แล้วก็ตัวนู้นแอร์สิพัทดึงชากกระชากดอกออกมานะฮะ
อืม
ก็ถือว่าสุดยอดเลย
อ่าสุดยอด
ตัวนี้
อันนี้นี่มั่งแม่เอาให้
นะฮะสามตัวนี้นะฮะ สามตัวนี้ชุดละเท่าไหร่คุณน้อง พันสี่ร้อยใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ถูกมากเลยเงินร้อย
มันไม่ถูก
แต่ฉีดแล้วมันได้เงินเงินพันเนาะ
มันไม่ถึงพันห้า
ไม่ถึงพันห้าด้วยนะชุดหนึ่งนะใช้ได้นานไหมเนี่ย
นานค่ะ
โอ้นานมากเลยนะฮะแล้วก็งามมากเลยเนาะ
จะไปถึงเงาพี่
โอ้นี่เขาไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย
พริกแดงมากเลยเนาะ
โอ้ยแน่นอนเลยเนาะ
เนี่ย
สวยมากเลยเนี่ย
สีสวยมากเลยพริกเนี่ย
โอ
อยู่ในเนี้ย
้ อ๋อสีสวยไหม
ค่ะเนี่ยสวยมากเลย
เออ สีทนได้ไง
อืมนั่นแหละสีอ่ะมะเขือเทศก็โอ้สีทนได้เหมือนกัน
<laughs> เออโหย สุดยอดนะฮะนี่คือของดีนะฮะของเราแล้วก็ผสมด้วยอาบามิตินใช่ไหมน้องนี่พูดเรื่องจริงเลยอาบามิตินมาผสมแล้วก็ยาที่ตัวตัดเพลี้ยอะไร
ค่ะ
น็อกโดยเฉพาะเลยเนาะเป็นซองก็ถือว่าใช้ได้นะฮะยอดอวบอันนะฮะในในลอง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 สะบัดใบดูนะฮะ ถ้ามีตัวบินให้ตัวละล้านฮะ
ไม่มี
ล่วงหมดแล้วตายหมดแล้ว
อืมมีในแม่นองสันว่าป่วนอยากมีก็เลย
นะฮะ นี่ไงฮะ ดินที่ปรุงแล้ว มันจะล้วนสุยเหมือนขุยฟุยฟุยไส้เดือนเนาะเอาแหวกดูดินตรงโคนหน่อยฮะว่าทำไมต้นเขาสมบูรณ์และสวยมากเห็นไหมฮะ นี่ไงฮะ ก็มันแตกต่างกันตรงนี้
อืม
นะการปรุงดินก่อน นะ
อันนี้ได้กัน
นั่นคือ อันนี้รีบถอนเลยเลย นะต้นนี้ถ้าใครเป็นนะฮะถ้าใครเป็นอย่างนี้นะฮะถอนทิ้งได้เลยฮะ ไม่ต้องไปสงสารมัน
สามขวดเนี่ย
นะหรือเด็ดหมดเลยก็ได้ เด็ดช่วงบนออกหมดเลยฮะ เด็ดช่วงบนออกหมดเลยไม่ต้องยี่หร่าอะไรโดยทั้งสิ้นนะฮะเอาแต่กิ่งที่ที่ไม่เป็นออกเอากิ่งที่ที่ที่เป็นออก ไอ้ที่ไอ้แบบนี้ยาวออก แสดงว่ารากเขาดีอยู่ อันนี้ไอ้นี่เป็นกระเต็นแล้วเด็ดเลยฮะ นี่คือไม่ต้องเลี้ยงไข่นะฮะ อืมน้าชัยบอกบอกตรง
น้ำไปแม่ก็ยิกออกค่ะ
ๆนะฮะน้าชัยพูดตรงๆฮะไม่มีการเลี้ยงไข่ นะฮะถ้าเลี้ยงไข่แล้วถ้าเกิดบำรุงแล้วมันก็ไม่ได้กินอยู่ดี ถูกไหมฮะ เด็ดมันออกไปเลยเชิญอัญเชิญไปจากไร่เรา นะฮะมันเกิดจากเพลี้ยไฟลายแดง
อืม
ดูดเป็นกัญชาเลยแล้วก็กิ่งที่ไม่ดูดมันก็ไม่ไม่เป็นใช่ไหมฮะ
อืม
นี่แค่นี้วิเคราะห์กัน
จ้ะ
และกิ่งนี้เป็นไหมฮะที่จะแตกมาใหม่ไม่เป็น
ไม่ไม่ไม่
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งตรงนู้นมันฉีดยาเทวดายังไงมันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาแบบนี้หรอกฮะ
อืม
เอาออกมันไปเลยให้มันแตกใหม่ นะนี่คือสัจความเป็นจริงฮะ โอ้โหสวยฮะ ใครถือมาไอ้นู่น ใครถือมา คนถือมาคนนู้นถือมาถืออะไรได้นั่นเอาไปเลย นะฮะยกให้ชูนิ้วให้หน่อยฮะมาถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย นะฮะก็ถือว่าสุดยอดฮะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง
เอื่อยสิหนีจากเอื่อยบ่มาเล่นน้ำได้
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยฮะ
ถ่ายถ่ายทั้งสามอย่างไหมคะเนี่ย
ค่าหนูเหรอ ค่าหนูเหรอคะ
ฮะเดี๋ยว ถ่ายภาพนิ่งแป๊บ นะมันเราต้องโชว์คนเราไม่ต้องช่วยกันทำมาหากินนะฮะ
ใช่
<laughs> ให้น้องนั้นมายืนอยู่นั่นหัวเราะใหญ่
เจี๊ยบหัวเรอนะเจี๊ยบอ่ะ
เอออย่าถือสานะชัยนะฮะบ้าๆบอๆอยู่นะฮะ
ไม่ถือค่ะกลัวหนัก
<laughs> เกือบร้อยโลนะฮะ อายิ้มหน่อยฮะ ยิ้มอีกฮะ แลบลิ้นฮะ อ่าน้าชัยอยากหลอกให้ให้เห็นให้เห็นฟันเราฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูอันกันแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูหัวหัวเรือกันก่อนฮะ
หัวเรือทางนู้นเหรอ
หัวเรืออยู่นู่น คนนี้นะฮะถ้า ไม่มีนะฮะไม่ได้ในภาพนี้หรือใน YouTube นะฮะเดี๋ยวเขาบอกว่า ถ้าเจอน้าชัย จะกระทืบไปขี้แตกเลย นะถ้าไม่ถ่ายกูอะไรประมาณนั้น <laughs> มึงถ่ายคนอื่นได้นะฮะ
เท่าไหร่ก็เริ่มเก็บได้แล้วเนี่ยจ้างมาเก็บนี่เด้อ
อ่าไปดูฮะ ก่อนที่จะเป็นอย่างนี้นะฮะน้าชัยว่า
จ้างมาเก็บนี่เด้อนี่
อ่า
คันก่อนคันนั้น
ต้องมีหัวเรือเขาเรียกหัวเรือก็คือผู้นำนั่นเองนะผู้นำแสนดีของเราวันนั้นนะฮะจำได้ไหมที่น้าชัยถ่ายรูปอ่าแล้วขุดหลุมปลูกต้นแรกเลยนะฮะคือคุณพ่อของเรา
พี่วอนบอก
นะเดี๋ยวเราไปดูฮะ คุณพ่อฮะ เย็นไหมฮะ นี่มันไม่ใช่สงกรานต์นะฮะอย่ามาเล่นอะไรตรงนี้
หดพริกครับ
นี่ทำอะไรฮะ
รดน้ำพริกครับ
นี่รดน้ำพริก
ครับ
นี่คือสูตรนี้เลยเหรอ
ครับสูตรนี้เลย
โอ้โหแล้วตีสปริงเกอร์ก็จบแล้วพ่อ
ไม่ไม่
ไม่มัน
มันไม่มันมัน
ไม่สนุก
มันลกหญ้าหญ้ารก
ไม่ได้ออกแรง
โอ้ได้ออกแรงมั่ง
เออไม่เป็นไร
โอ้คุณพ่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะฮะดูทีฮะ เนี่ยที่รู้มานะฮะคุณพ่อโอ้โหยืนรถแบบนี้นะฮะ
นี่นี่ผมว่ายังงานเบาอยู่เนี่ย
หัวเอาหัวเอา
เนาะ
มันจะง่วงนอน
และเห็นภาพ อ่าอย่างนี้แล้วชื่นใจไหมพ่อ
ชื่นใจครับ
อือหือสมกับ
เนี่ยอย่างนี้ชื่นใจเลย
ได้เวลาแค่หกสิบวันเองเนาะ
ครับ
ได้ไหมหกสิบวัน
ประมาณนี้แหละครับ
โอ้ยดูดิ
งามงามก็อันนี้ยัง
อือหือพ่อ นี่คือการรดน้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเวลาเราใส่ปุ๋ยมันก็
ใส่ในหลุมเลยครับใส่ตรงกลางในหลุม
ใส่ตรงกลาง แล้วมันก็รากมันก็ได้กินอยู่ดี
ครับ
โอ้ยฉลาดนะพ่อเนี่ย
อืม
ว้าย โอ้สวยมากฮะ
แปลงนี้ผมว่าสวยจริงเลย
โอ้ย
เขาจะไหนคืออันนั้นอันนั้นคุ้มอัน
สวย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 
ดูดูยอดมันนะ
นั้นอันคุ้มหยาได้ทางไหน
นี่พุ่มหน้าหน้าน่าจะแค่อกแน่เลย แค่อก พุ่มเนี่ยต้องเลยเลยหลักนี่แหละ เลยหลักแน่นอน
ต้องควบสูง
ใช่อันนี้มันจะแค่เอวอยู่แล้วนี่นะ อ่ะพ่อ ไหนพ่อมายืนตรงนี้หน่อยนะแค่เกือบแค่เอวแล้วนี่ ว่าน่ะ เนี่ย
เออเลยเลยเลยหัวเก่าแล้ว
เลยหัวเข่าเลยหัวเข่า
เออ วันนั้นที่พ่อก้มปลูกกับแม่นี่อยู่ในหลุม โอ้โหสุดยอด
ให้ให้มัน ให้มันขึ้นประมาณนี้แล้วผมจะ
อื
เชือกรัดเลยต่อไปเนาะ
ม โอ้นี่ปักหลักก็คือว่าจะเอาเชือกรัด
ทิ้งเชือก
โอ้ เหมาให้ได้ใช่ไหมห้าหมื่น
ฟังเลยเจี๊ยบ
ยอม กี่ไร่เนี่ย
เมาหามือนึงสั่น
เอ้น้องกี่ไร่เนี่ยหมดเนี่ย
เกือบสองไร่จ้ะ
โอ้เกือบสองไร่เลยเหรอ โอ้สวยมากเลยนะแต่ว่าเนาะก็ดีเหมือนกันเราอยากได้เป็นวิทยาทานเนาะในในถ่ายทำวันนี้เนาะ อ่าเพราะว่าน้องก็บอกแล้วว่าทางนี้ตีปั่นแล้วก็บำรุงดินด้วยขี้ไก่ นะฮะแล้วก็ขุดหลุมอย่างดีเลยนะฮะดินร่วนซุยฟูดูไม่ยากเลยครับพืช
ปกตินี่ซ่านั่นอันขี้ฝุ่นนี่อันขี้
ฮะ นี่คือข้อดีของพริกสายพันธุ์หยกสยามเนาะ
เนียน หัวหน้า
ก็คือแตกกิ่งดีมาก
ปกติเนี่ยอันนี้อันนี้ขี้ฝุ่นอะไรก็ได้ขี้วัวขี้ควายนี่เรามาบำรุงก่อนได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้หรือใส่ทีหลังก็ได้แต่ว่าต้องอย่าให้เป็นสดนะสดอันตราย นี่มันหมักมาแล้วดูสังเกตได้ง่ายนะ
ไม่ไม่นะชัยของหนูนี่
แกบ แกบเก่า
ของหนูนี่ขี้ขี้วัวอยู่แต่ว่าหนู
อ่า
หนูผสมกับอ่า ปูนขาว
ได้อยู่ ได้เขาเรียกว่าปรับสภาพ
ค่ะ หนูเอามาคลุกกับ
เออ
เอาไอ้นั่นมามาผสมก่อน
ได้อยู่ เออได้อยู่ เนี่ยเห็นไหมพอเราสังเกตได้ง่ายคือใบสมบูรณ์อ่ะ
เออใบมันสวย
พริกเขาจะต้องเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยใบเขียวสดมีขนเห็นไหมฮะ อ่าไม่มีตัวอะไรดูดเนี่ยอ่ายอดของมันจะใสกิ้งมีพุ่งตลอดเขียวสดนะฮะ
ค่ะ
นี่คือไม่มีโรคอะไรเลยเหมือนคนเราแหละผิวสวยใสสีชมพู สวย
สมบูรณ์
ค่ะ
ชมพูทุกเรื่องอ่ะ
ค่ะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์แบบ
<laughs> แต่เราอะดำหมดแล้ว
แบบแบบสมบูรณ์แบบ
ใช่ไหมพ่อ
ตากแดดตากแดด
พ่อดำไหมพ่อ
อันนี้
ตอนแรกละสีชมพู
อันนี้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ
แดดแดดก็ช่างมันหัวหน้าได้เงิน
ฮะ
บ่แมน
เออใช่
แดด
เอาเดไปทั้งขางขางละ
แดดเงินน่ะ
พ่อก็รู้ว่าพูดสีชมพูเพราะอะไรอะ
สาม เสียเวลา
อะไรพ่อชัดหน่อยดิ
เพราะว่าน้ำมันแห้ง
สีชมพู <laughs> พ่อเคยเจอไหมสีชมพู เคยเจอแต่นานแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เจออะไรสีดำๆเยอะ อ่าฮะตลกเฮฮากันไปนะฮะอย่าว่าน้าชัยทะลึ่งนะฮะก็ถือว่าเราหยอกย้อกันเหมือนพ่อกับลูกนะฮะในความรู้สึกของน้าชัยก็มาที่นี่มีความรู้สึกที่ดีนะฮะในการถ่ายทำอ่าพบพี่พบน้องพบพ่อแม่พี่น้อง
เอาน้ำขึ้นมาจากฝุ่นละที อันนั้นก็เป็นซาไว้ยาย
อยู่ที่ลูก
อืมเรามาปรับทุกข์ปรับโศกด้วยการทำหมากินอย่างเช่นไรจะทำยังไงให้พริกสวยนะฮะจะทำยังไงในการปลูกพริกเนี่ยให้ดีให้ได้
บอก
นะฮะอ่าและให้ชนะให้ได้ว่าในภาคอีสานนะฮะแม้กระทั่งเป็นเป็นสวนอ้อยสวนมันสวนสำปะหลังสวนยูคาลิปนะที่ร้อนอบอบอ้าวแต่ทำไมพริกถึงเขียวชอุ่มชุ่มพไหวนะพร้อมที่จะรับหนึ่งแสนหนึ่งไร่ ได้อย่างไรนี่คือตัวอย่างที่ดีฮะ
หนึ่งแสนไม่เอาค่ะ
แสนฝ่า
เจ้าสองแสน
<laughs> โอ้จริงแหละเก็บเก็บมันไม่ใช่สิบกว่างวดนะเนาะ
ค่ะ
ถ้างวดหนึ่งสี่ห้าพันอย่างที่ขอนแก่นก็จบเหมือนกัน ว่าขอนแก่นเขาได้หกพันห้าพันแปดพัน
เอาหนูดูอยู่ของใครที่น้าชัยเอาลงอ่ะนะ
เหรอ
ไร่หนึ่งเขาได้ตั้งสองแสนสี่
ป้า
ไม่เอาถึงสองแสนสี่หนูจะเอาแค่สองแสนเนี่ย
แต่ยังไม่หมดนะนั่นน่ะ
ก็ใช่ไง
ยังไม่หมด นะขึ้นเครื่องบินด้วยอ๋อแสดงว่าไปสืบมาแล้วดิ
ก็นั่น ทุกอย่างเก่า
<laughs> เออติดตามน่าดูเลยเว้ย
ติดตามทุก
เฮ้ย แต่แต่แต่แปลงนี้พูดถึงว่าเรา
นี่คนจะไปเก็บพริกอะส่งเครื่องบินให้เนี่ยคนนี้แหละ
เหรอ
มันก็ นั่นลูกน้ำมันมันทอนนี่ก็เก็บไปขายสว่างนี่
เออดูเขารดน้ำพ่อ วันที่สิบสามเมษายนนี่มันเป็นวันสงกรานต์ไม่ใช่เหรอ พ่อเล่นอะไรนะ
แมน
นี่ฮะที่น้าชัยพูดเล่นพูดตลกเฮฮากับทุก
บ่เราบ่มักแบบว่าลงทุนอันนั้น
กับคุณพ่อนะฮะอยากให้ทุกท่านวิเคราะห์ว่า
แห้งไหมแต่ ว่ามัน
ถ้าเราไม่มีทุนใช่ไหมคุณเจ๊
เอามันกับบ่ได้
คุณพี่
ข้าง
ถ้าเราไม่มีทุน
เราก็ปล่อย
เราใช้ใช้สายยางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลากรถเลยอย่าไปคิดอะไรมากปวดหัวไมเกรนขึ้น นะฮะความดันมา มะเร็งตามหัวใจหัวใจวายตายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะน้องนู่นยืนขำอยู่นู่นฮะ
หมายความว่า
นู่นนะ ทำง่ายๆฮะอย่าไปคิดอะไรมากขุดหลุมหลุมขี้เอาต้น
มันถึงอยู่แม่
พริกใส่ปุ๊บรดน้ำนะครับปุ๋ยใส่แค่นี้เอง ไม่ต้องไปวางไม่ต้องไปแต่งนะอย่าไปดึง ใบดึงกิ่งก็ออกนะฮะเหลือข้างบนนะชัยอยากถามหน่อยว่าเหลือข้างบนสองสามกิ่งแล้วดกแล้วเพื่ออะไรนะพ่อเนาะ ข้างล่างมีตั้งสิบกิ่งยี่สิบกิ่งถ้าหายไป ข้างบนได้สองร้อยข้างล่างหายไปอีกสี่ห้าร้อย นะฮะน้าชัยเสียดายตรงนั้นนะฮะ อ่าก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะวันนี้นะน้าชัยถ่ายทำนะฮะแล้วก็สาระดีๆที่เราจะได้เห็นนะฮะคุณนาคุณพี่ก็มาให้กำลังใจ นะฮะเห็นไหมฮะ สู้ๆนะ
สู้ค่ะ
และอย่าลืมไปติดตามดูตัวเองเด้อ
อยากอาย ก็เป็นไทยเห็นไหมว่าไม่ได้เบิ่งสไตล์เอ็มวี
เอาสดๆกันเลยนะชายสดๆเลยตั้งตัวไม่ทันเลย
หัวหน้าบ่ได้เบิ่งน้ำหมู่ล่ะเบ้
อ่าดูดูภาพจริงๆเลยฮะ ยุคการเกษตรทำง่ายๆลงทุนเงินร้อยได้เงินแสนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะฮะทักมาที่ศูนย์หกห้า ศูนย์แปดเจ็ด แปดศูนย์สามห้า ศูนย์หกห้า ศูนย์แปดเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งเก้าเบอร์ไลน์สวัสดีจ้าพ่อจ๋า จู้ๆน้ำหน่อยน้ำขึ้นข้างบนหลังคาหน่อยชูน้ำ
ยกน้ำ
สู้สู้สู้
เออสุดยอดฮะเห็นไหมฮะ ง่ายๆลงทุนเงินร้อยได้เงินแสนครับ